พามาเบิ่งตอนดอกเพิ่นบานเนาะพี่น้อง นี่ดอกเพิ่นบานสวย สวยสวยสวย มีกลิ่นหอมนำพี่น้อง มีกลิ่นหอมนำพร้อมแหละ <laughs> นี่ตัวนี้บานนี่ ช่อนี้บานแล้ว ยังอีกช่อนี้ที่บ่ทันบานนี่ ช่อนี้บ่ทันบาน มานั่งลงถือกลิ่นหอมห่วยๆ หั้น มีกลิ่นหอมด้วยเพื่อนๆ จ๋า นี่ สวย เพิ่นคือบ่บานพร้อมกันบุ <laughs> อันน่า สวยเพื่อนๆ สวยมาก บุย <laughs> นั่งลงหอมห่วยบัดหนึ่ง นี่ สวยค่ะเพื่อนๆ สวย นั่งลงถือกลิ่นหอมห่วยบัดหนึ่ง สวยสวย สวยมากค่ะ เป็นดอกลิ้นมังกรดาบเงินเนาะพี่น้อง <laughs> ดอกลิ้นมังกรดาบเงินเพิ่นว่า หรือเขาเรียกว่าลิ้นมังกร ลิ้นมังกรเงิน เงินเงิน นะคะ นี่ นั่น นั่น สวยค่ะเพื่อนๆ สวย นี่บานแล้วพี่น้อง บานแล้ว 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 หอม กลิ่นหอม <laughs> กลิ่นหอมอ่อนๆ เพิ่นนะ กลิ่นหอมอ่อนๆพะนะ เห็นบ่ นี่ สวย นี่ สวย หอมหอมหอม ถือกลิ่นหอมหอมอ่อนๆ ตัวนี้ยังบานบ่ทันเต็มที่ ตัวนี้บานเต็มที่แล้ว ตัวนี้ยังไม่เต็มที่ บานแล้วพี่น้องบานแล้วบานแล้ว <laughs> นี่ งาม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 บานแล้วบานแล้วทั้งสองช่อเลย นี่สวย มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยแหละ <laughs> นี่นั่งลงถือกลิ่นหอมห่วยเลย สวยสวย สวยมาก นี่ โอ้ เขาบานออกมาเลยดูสวยเนาะพี่น้องเนาะ สวยมากเลย <laughs> งามพี่น้องงาม ยามเพิ่นบานแล้วพุ่นนะโอ้ก็อดเดมือใส่บ่ได้เนาะ <laughs> เวลาเห็นอีหยังงามๆจังซี่ก็มัก เดมือไปจับบ่ได้ <laughs> ชอบ นี่สวย สวยมากค่ะเพื่อนๆ นี่ ลิ้นมังกร ดาบเงินเพิ่นว่า เพิ่นออกดอกสวยค่ะเพื่อนๆจ้า บางคนเพิ่นก็เอิ้นเงินเงินซื่อๆเนาะ ลิ้นมังกรเงินเพิ่นว่า บางคนเพิ่นก็เอิ้นลิ้นมังกรเงินซื่อๆ แต่ชื่อเพิ่นเต็มๆก็คือลิ้นมังกรดาบเงินนะคะ สวยค่ะเพื่อนๆ สวยมาก เห็นไหม เขาบาน สวย ลิ้นมังกรดาบเงินพะนะ ชื่อเพิ่นกะม่วน <laughs> คลิปก่อนถ่ายเอาลงให้เบิ่งนั่นก็คือเพิ่นยังบ่ทันได้บาน เพิ่นกำลังแทงดอกออกมาช่อน้อยๆเนาะพี่น้องจ๋า ตอนนี้เพิ่นบานแล้ว บานแล้ว ดอกเพิ่นออกบานออกมางาม งามหลายพี่น้องจ๋า งามหลาย งามหลาย สวยมาก นี่ <laughs> มุมนี้ก็สวยนะคะ นี่ มุมนี้ก็สวย นี่ มักใบเพิ่นเป็นริ้ว เป็นริ้วสีขาว ขาวเขียวผสมกันนะคะเพื่อนๆ ใบเพิ่นงาม ดอกเพิ่นก็งาม นี่